ได้ห้องมาแล้ว อันนี้คือด้านหน้าของห้อง ทางเข้าประตูทางนี้ อันนี้คือโต๊ะหน้าบ้านเรา ดันเข้ามาในบ้าน ไม่ควรถ่ายหน้าบ้านเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นที่ส่วนตัวของคนอื่นไง เราถ่ายแต่เฉพาะของเรา เข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นห้องโถง มีครัว ไมโครเวฟ ทางด้านซ้ายเป็นห้องนอน ส่วนด้านขวาเป็นห้องน้ำ เป็นแปลนที่ประหลาดมาก คือมันเป็นเมืองเก่าไง มันไม่ใช่เป็นคอนโดใหม่ ห้องน้ำ ทางด้านขวา โอ้ เขาวางตากผ้าแบบนี้ได้เลยเนาะ อันนี้เป็นฮีเตอร์ แล้วก็ที่เป่าผม กระดาษทิชชู่ คงไม่เห็นหรอกเนอะข้างจากข้างนอก มีที่จับแบบนี้ด้วยแฮะ โถส้วม อันนี้ผ้าม่าน แข็งแรงดี แล้วก็ที่กลัวว่าน้ำมันจะไหลออกมา ก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าทางมันลาดมาก โอเคมากเลยนะ ออกแบบได้ดี ประหยัดเนื้อที่ดีด้วย แล้วก็อ่างล้างหน้า ใหญ่มาก มีที่วางทั้งแชมพู ทุกอย่างที่เป็น toiletry ออกแบบได้โอเคมาก อันนี้คือประตูปิดห้องน้ำอ่ะ ปิดไม่ลง อึบ ประตูปิด นี่ เอื้อต่อคนนั่งรถเข็นด้วยนะ เพราะประตูใหญ่มาก จากทางเข้าก็เจอครัว เครื่องครัว เพียบพร้อม อันนี้ไม่มี มีลิ้นชักเดียว จาน ชาม ถ้วย ไม่ใหญ่นะ แต่ว่ามีครบก็โอเคนะ มีแก้วไวน์ด้วย มีเครื่องทำกาแฟด้วย อันนี้อะไรอะ เครื่องปิ้งขนมปังมั้ง แล้วก็เตา โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเตาแก๊สเหรอ อ๋อ เตาแก๊สจริงด้วยอ่ะ อุ้ย เตาแก๊สอ่ะ เขาไม่กลัวเหรอ มันเป็นบ้านไม้นะเนี่ย ทำไมไม่ใช้เตาไฟฟ้าไว้ ตรงนี้เป็นหม้อไห เขียงใหญ่ดี ไมโครเวฟ เอ๊ะ ไอ้นี่มันเข้าในไมโครเวฟได้ด้วยเหรอ ไม่น่าจะได้นะ ทำไมเขาไปใส่ในไมโครเวฟวะ ตู้เย็น ทำไมเขา off ล่ะ เปิดสิ ตู้เย็นเล็ก แต่ว่าก็โอเค เจอตู้เย็นใหญ่มาจนเคยตัวแล้ว ถังขยะ อันนี้แยกพลาสติกกับแก้ว มาที่ห้องนอน และห้องนั่งเล่น ตู้เสื้อผ้า ทำไมทุกที่จะต้องมีเตารีด ตั้งแต่เรียนจบไม่เคยรีดผ้าเลย <laughs> รีดครั้งสุดท้ายคือชุดนักศึกษา โอ้ ไม้แขวนเยอะดี ทีวีใหญ่มาก มีโต๊ะตัวหนึ่ง แล้วก็โต๊ะกลมอีกตัวหนึ่ง ข้างนอกเป็นแบบนี้ เตียงนอน เตียงใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเตียงเดี่ยวไง แล้วเขาก็ถามเราว่าเอาแบบว่าแยกกันเอา separate หรือว่าจะเอาแบบ together เออเราก็เลยบอกเอา together แต่ว่ามันก็หยุมๆเหมือนกันไม่เป็นไร เรื่องของกลิ่นก็ไม่ได้หอมนะ แต่ก็ไม่ได้เหม็น ไม่ได้มีความรู้สึกแบบบ้านเก่าอะไรเงี้ยไม่มีเลย คือเหมือนมีความโอเคปกติธรรมดามากๆ ไม่ได้ถึงขั้นแบบโหยหอมฉุยอะไรเงี้ย คืออยู่บูคาเรสต์มาแล้วแบบเคยตัวไง โอ้มัน fresh อ๋อ นี่ไง เอาไว้ปิดตอนทำกับข้าวไง กลิ่นมันจะได้ไม่เข้าห้องไง เออเออ เขาออกแบบมาโอเคดีนะ น้ำร้อนไหม ชอบมีปัญหากับเรื่องน้ำร้อนไม่ร้อนอยู่เรื่อย เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว ร้อนเร็วด้วยนะ ไม่ช้าด้วยนะ รูปในเว็บที่เขาลงอ่ะ มันจะสวยแบบเวอร์ๆอ่ะ โอ้ ราคาเท่านี้ ทำไมมันดูสวยจัง ก็เขาแต่งรูปสวยอ่ะ <laughs> เขาถ่ายรูปออกมาได้ดีอ่ะ แต่จริงๆแล้วดูในห้องจริงๆก็ไม่ได้สวยเหมือนรูปนะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ทั้งหมดนี้ ยี่สิบแปด คืน ในราคา สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาท ถือว่าเป็นห้องที่ราคาถูกมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภา เข้าหน้าร้อนแล้วนะ ออฟไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลย ที่พักที่นี่เขามีแฟ้มให้ดูด้วยนะ เป็นแฟ้มประวัติศาสตร์ของบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้มีหลายห้องมาก แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เขานำเสนอ ภูมิใจด้วยนะ ภูมิใจนำเสนอทำเป็นแบบว่าแฟ้มรายงาน เหมือนส่งครูเลย ต้อนรับเข้าสู่ Medieval Studio แล้วก็เป็นพวกรายละเอียดต่างๆ และนี่ก็คือภาพที่เมื่อก่อนนี้ อันนี้เป็นประวัติด้วยนะ Short History of the House โอ้โห ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ บ้านนี้ก็ถูกซื้อโดยครอบครัวของเจ้าของที่เนี่ยแหละเนาะ Great Grandparents ด้วยนะ ก็คือรุ่นทวด หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ถูกซื้อมา เสร็จปุ๊บแล้วก็คอมมิวนิสต์ก็เข้ามา เข้ามาแล้วเจ้าของบ้านคนที่พักอยู่ก็คงต้องออกไปละมั้ง แล้วก็ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หลังจากที่คอมมิวนิสต์ล้มไป ครอบครัวก็เข้ามาดูบ้านฉัน บ้านฉันเป็นยังไงบ้าง คือคือได้แค่เข้ามาดูไง แต่ว่าปี สองพันสิบเจ็ด เพิ่งจะได้กลับมาเป็น owner of the house again เอ้า คอมมิวนิสต์ล้มไปตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่เพิ่งจะได้มาเป็น owner แบบว่าคืนนี้มันเป็นบ้านฉันตั้งแต่รุ่นทวดแล้วไง แต่ว่าเพิ่งได้กลับมาเป็น owner อีกทีหนึ่ง เหมือนคืนกรรมสิทธิ์อะไรประมาณเนี้ย สองศูนย์ศูนย์เจ็ด แน่ นานมากนะ แล้วทีนี้ก็เริ่ม renovate ตอน สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ปีนี้ สองศูนย์สองสาม เพราะฉะนั้นแสดงว่าอันนี้ประมาณปี สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ถึง หนึ่งศูนย์ renovate ออกมาแล้วได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือ before อันนี้คือ after โอ้ อันนี้ before เหรอเนี่ย นี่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 สองศูนย์ศูนย์เก้า ที่เราอยู่นี่คือ renovate มาแล้วประมาณสักสิบสามปีนะเนี่ย อันนี้รูปบรรพบุรุษ อันนี้ before อันนี้ after โอ้ยสวยเลยเนาะ อันนี้ before บันไดอยู่ข้างหน้าบ้านของเรา อันนี้ before อันนี้ after นี่คือทางเข้า before after โอ้ อันนี้ห้องเช้งเลย นี่ อันนี้เละเลย อย่างกับห้องผีสิงเลย ออกมาได้เป็นแบบนี้ โอ้โห คนละเรื่องกันเลยนะเนี่ย โอ้อันนี้แบบอย่างกับสลัมเลย เปลี่ยนจากอันนี้เป็นอันนี้ บ้านเนี้ยมีประมาณหกห้องโอ้ยแต่ห้องอื่นเขามีไอ้ที่กั้นอาบน้ำกันทั้งนั้นเลยนะ แต่ห้องเราไม่มีที่กั้นอาบน้ำนะ คือห้องที่พวกเราพักอยู่นี่คือเกรดต่ำสุดแล้วอะถูกสุดแล้วอะห้องอื่นมีคนจับจองกันไปหมดแล้ว เพราะว่าของเราพักเดือนหนึ่งด้วยไง นี่หนึ่งเก้าสามสี่บรรพบุรุษของเขาแต่โบราณ อันนี้คือห้องของเราครัว อันนี้คือ before อันนี้คือห้องน้ำนี่เมื่อก่อนเป็นแบบนี้ ดูเขาภูมิใจในบ้านของเขาดีนะ <laughs> ภูมิใจจนถึงขั้นเอามาทำเป็นเล่มๆ มานำเสนอ present ให้ guest ดูด้วยนะเอาเป็นเราอ่ะ เราจะกล้าไหมอุ้ย before นะ รกขนาดนี้ เยินซะขนาดนี้เราจะกล้าไหม อันนี้คือหลังคา